เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในการตามหา deck กันทะเลทรายตอน Frozen Rose กุหลาบแช่แข็ง หรือว่าถ้าเกิดจะพูดกันจริงๆ มันคือ Frostbite สามจุดศูนย์ นั่นแหละครับ deck นี้นะครับ เป็น deck ที่ผมได้ list มาจากคุณ Viper Pro นะ เป็น list ที่เขาเอาตัวของ Frostbite Control สมัยก่อนเนี่ย มาเพิ่มตัวของ LeBlanc เข้าไปนั่นเอง โดยที่ใน deck นี้นะครับ ก็คือเล่นคล้ายๆกับเดิมเลย ก็คือแบบการใช้ Frostbite ไปเรื่อยๆ การใช้ unit ใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็จบโดยการกด Reckoning ครับ ให้อีกฝ่ายยอมแพ้ไป แต่ Win Condition ของ deck นี้ก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Ashe Frostbite ทั้งสนาม การใช้ Seju Overwhelm โจมตี หรือแม้แต่การเอาความได้เปรียบจากการกด Reckoning เมื่อกี้ก็ได้ คือการที่เขาใส่ตัวของ LeBlanc เพิ่มเข้ามาเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยต้องการให้ตัวของ LeBlanc นะครับ level up หรือไม่ก็เป็นตัวยืนบอร์ดในช่วงต้นเกม เพื่อให้เราใช้ Reckoning ได้ง่ายขึ้น ลองคิดสภาพเราสามารถลงเราสามารถ save mana ไว้สาม mana ตอนแรก แล้วก็ลงตัวของ LeBlanc ไปปุ๊บ เราก็กด Reckoning ได้ใน turn หน้าอะไรประมาณนั้นแหละครับ มันจะง่ายมากกับการตั้งบอร์ดของ deck เนียนะ ยิ่งมีตัวของ LeBlanc ที่เป็น unit ได้แค่สามนะครับพลังโจมตีห้ามันก็เร็วมากๆใช่ปะล่ะ ก็นั่นแหละครับ ไปดูกันเลยว่า deck เนี้ยมันจะเก่งแค่ไหนเจ๋งแค่ไหน แต่ขอบอกก่อนเลยว่า LeBlanc เนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบเสริมนะครับ ไม่ใช่ key หลักของ deck นี้นะ อู้โคลิน่า control ปะเฮ้ยขั้วตรงข้ามกันอย่างนี้ แอชขึ้นสองโอเคอ่าไม่เป็นไร <laughs> Mirror Match Mirror Match มาจริงๆเมื่อกี้โอเค ดูเชิงไหมอ่าลง
I need just a moment.
เพราะเขาใช้ White Face ไม่ก็ Mystic Shot
How can I help?
อืม
For glory, face me!
เคลียร์ได้เอาผล Reputation ครับ เธอหน้าลง Trapper โอ้ LeBlanc มาเร็วดีแฮะ อย่างเงี้ยเราจะรอดยากโทรแชทเราเราไม่มีอ่ะโอเค อันนี้ปล่อย damage เราจะปล่อย damage อ่า turn นี้เขาน่าจะมี พวกการ์ดเคลียร์ผมผมจะรอโทเชนก่อนอะ อ่าลงไปเพื่อ ลองดูว่าเป็นการดูเชิง หลังการเนี้ยสวย ผมชอบหลังการเนี้ยเซเชียล โอ้เยี่ยมไปเลยนายนั้นทำในสิ่งที่ฉันต้องการที่นายทำมากที่สุดแล้วล่ะ
I hate having to put my
ใช่นายทำอย่างนั้นพอดีเลยอ่ะ ขอบคุณมาก
What a treat.
ต้องมาใช้ ไบสตีล บีสตีล บีเทิลสตีล เนี่ยอยากให้นายทำอย่างนี้แหละ เสือ Thermogenic Beam กับอะไรแบบนี้เราชอบเลย แปด damage ตีครั้งหนึ่งครับ เรือมองจะ level up เอาจริงมือไม่ค่อยดีนะ โอ้ฟอรอนขึ้น
Happy to do whatever's needed.
อ่า ยังไว้ใจไม่ได้ ยังไว้ใจไม่ได้ มีโอกาสที่ leblanc เราจะตาย โอ้โห โอเค ได้
Good.
ถ้าเกิดเขาถึงขั้นลงทุนอย่าง นั้นก็ดี
I will unite the Freljord.
ไม่มีปัญหา น่าจะปล่อย
Anything helps.
โคลิน่า control จริงด้วย Reputation ต้องการอีกรอบหนึ่งครับ ต้องการอันนี้ รอบหนึ่ง Get Excite
I didn't do nothing.
แน่นอน โอ้โห หนักกว่า Get Excite คือเขาใช้ทุกอย่างในการเคลียร์เราอะ <laughs> ก็ดีเหมือนกัน ดีแล้วดีแล้ว คือเราใส่มา อ่า ใส่มาแตกต่างกันนะครับ คือการเขาเขาน้อยเพราะเขาเขามุ่งเน้นกับการเคลียร์เราด้วยแหละ แต่พอพอลงฟาวลอนมาเขาเขาก็จะเริ่มลำบากแล้ว Wild Fish ได้ ผมจั่วเลยแล้วกัน Reputation น่าจะน่าจะช้าละโทเชนเพิ่งมาเสียดายเลย ปล่อยหนึ่ง damage โอเค turn นี้ผมจะลงฟาวลอน อยู่ที่ว่าขอใช้ Thermogenic หรือเปล่า ก็คาโตเยี่ยม ลงฟาวลอนก่อน คือ deck เนี้ยมันก็คล้ายๆกับ Frostbite Control แหละครับ เขาแค่ใส่ leblanc เข้ามาเพิ่มเฉยโอ้โห Vengeance ได้ได้ได้ ลงคาโต้ปุ๊บ คู่กับ Reckoning ฆ่าได้หลายตัวอยู่ Less Loss งานหยาบเราอะ ก็ดี
Victory requires a sharp blade.
ลำบากใจเราจะจัด
I'll cut them apart. You're mine.
I give you muscle. โอเค เยี่ยมเลย เจ็บอยู่ทำไปเล่นไป
Remember me.
ต้องพยายามลดเลือดเขาอะครับ ที่เราทำได้คือพยายามลดเลือดเขา
There's nothing to fear.
ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเลย คืออย่าลืมว่าเรามีดิสเมสองใบ แล้วใส่ฟารอนมาแค่ใบเดียวนะ อืม เขาก็ control แล้วหนักจริงๆ แอชขึ้นคือดี turn นี้ผมต้องใช้ Hatch Win น่าจะคุ้มสุด Withering Wail ใช้ Hatch Win คู่กัน ลงนี่ก่อน
Faster than my arrow? I think not.
ฟารอนตีเยี่ยม turn หน้าเขาจะเจ็บมากๆครับ ถ้าเขาไม่มีการฆ่าอะไรนะ รอ ก่อน
My aim is true!
รอก่อน ฟารอนไล่เท่าไหร่นะไล่เก้าโอเค ไม่ ไม่เห็นคนใช้นาน คิดถึง เอ่อ สิบเอ็ดบวกสาม คาดหวังให้ผมได้ตีอะ ถ้าตีถึงอะ เราชนะ ถ้าตีถึงเราชนะ หวังว่าเขาจะไม่ได้ Vengeance โอเค เยี่ยม ชนะนะครับ เขาไม่น่ามี อ่า ถึงจะมี Get Excited บวกกับ เจ้านั่นก็เถอะ จี จี นั่นแหละ มันเป็น Frostbite Control ที่ไม่ได้เน้น Frostbite ขนาดนั้นอะมันเน้น unit ตัวใหญ่ โอเค บ๊ายบาย โอเค ฟิโอรา ฟิโอราอย่างเดียวด้วย ฟอนไปฟิโอราเหรอ อ่าได้ได้ได้ลองดู ผมไม่เคยเจอ deck อย่างเงี้ย โทเชนเก็บไปเลย แฮชวินจริงๆเก็บได้ครับ แต่ว่าเราต้องการ unit โอเค เยี่ยม เอาจริงอยากได้ไร่สองนะ อ่า Glory Seeker ไร่สามเอาถ้าเกิดเป็น leblanc เนี่ยจะแจ่มเลย You are Sammy เราโทเชนมากันฟิโอล่าครับ คืออย่างเงี้ยอ่าอย่างน้อยเขาก็ไม่มี barrier เออเขาจะเน้นเรื่องการ Frostbite ใส่เรามากกว่า น่าจะนะ ก็เก็บโทเชนไว้อะดีสุดละ อืม วันนี้จริงๆถือว่าเป็นการ์ดสำคัญในช่วงท้ายเกมนะ อ๋อเพิ่งมา ไม่เป็นไร ได้อยู่ ผมจะลง Reckless Reckless แหละ น่าจะดีสุด Ash เดียม โอเค ฟิโอล่ามาไหม ได้
They would fall by my
ตี ตัวเดียวพอครับ คือความเป็นเฟยอร์ดเขาจะมีการ buff เลือดนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาจะไม่มีคือ barrier เขาสามารถใส่เท้าให้กับเฟโอล่าได้อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่ากลัวคือตัวของ Enduring Spirit ถ้าเกิดเขาเอา Enduring มาผมมันจะลำบาก คือการ์ดไปเนี้ยอ่า deck เนี้ยครับ ไม่มีการ์ดฆ่าโดยตรงนะ ยกเว้นตัวของ Cooling Strike ซึ่งผมกำลังหาอยู่ อ่า ไม่มา นั่นไง Stand Alone
Just the way I like it.
ได้ได้ ได้ได้ได้ ไม่มีปัญหา
All the world on one arrow.
Single Combat ก็ตายเอง เขาไม่น่ากล้าหรอก เขาเขาคงไม่กล้าหรอก ที่ทำได้อย่างหนึ่งก็คือใช้ Stand Alone อีกรอบหนึ่ง ที่น่าใช้นะ Stand Alone นี่ตอนนี้ได้เท่าไหร่นะครับได้สี่โอเคไม่ได้ละ Tough อืม พยายามได้ดี พยายามได้ดี
This will be quick.
เราต้องเก็บไว้ครับ ต้องเก็บไว้ Frostbite ก็ยังจำเป็นนะ อ่า Reckoning มา ไปฆ่าตัวบางๆได้ ถ้าเขาไม่กันน่ะ สิบเอ็ดบาท สิบเอ็ด damage คือหนักอยู่นะ
Precision and grace.
ก็ต้องการแหละ แล้วจากนั้นเขาก็จะใช้ตัวของ Riposte อ๋อ Frostbite โอเค จากนั้นก็ Riposte ไหม ไม่ใช้ ได้ ไม่มีปัญหา ผมมีแผนสำรองเยอะอยู่แล้ว ผลของชื่อเสียงหรือว่า Reputation ใกล้ได้แล้วครับ น่าเสียดายถ้าเกิดไม่โดน Frostbite น่าจะได้จั่วไวๆ งั้นลงใบนี้ไปก่อน เชื่อเธอเอ่อ Unyielding Spirit ใกล้จะมาละ ตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรละ Faron Faron จะดีสุดตอนนี้ โอเค save ได้สองรอบ
For the honor of Trimere.
save ได้สองรอบครับ Unyielding จริงด้วย โอเค ตามนั้น
The time is right. Strike now!
เราจะได้เปรียบเขาไอ้ตรง Frostbite ของเรานั่นแหละ ความน่าเกลียดของ deck นี้ก็ก็อยู่ที่ที่ Frostbite นะครับ ถึงมันจะเป็น unit ตัวใหญ่ก็จริงอะแต่ว่ามันก็ยังมี Frostbite ไง เออ คือ list เนี้ยเราจะใส่ Ashe อยู่สองใบนะครับ เซนจูแค่ใบเดียว เซนจูแบบเหมือนกับเป็น tech เฉยๆ ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น
I have no time for fools.
Sharp Sight โทแชนส์งั้นผม save Ashe ไว้ก่อน ถ้า turn นี้ผมใช้ Reckoning เลย ไม่ได้ดิผมใช้ Reckoning ไม่ได้ มันติด Unyielding โอเค มันไม่สร้าง damage ตัวของ Whisper Word เลยใช้ไม่ได้
The trap is set.
ทางที่ดีของเราก็คือในจำนวนเขาว่า Ashe จะตายใน turn หน้า Whisper Word มาอีกใบ Only Fiora
I will cut you down.
แปลว่ามี โอ้ leblanc เยี่ยม Basic Combat ผมต้องการ Frostbite ผมจะใช้ Whisper Word อีกครั้งหนึ่งให้ได้ Ash จากนั้นผมจะ Frostbite อันนั้นอาจจะมีชัวร์มาก
Too easy.
Too easy เอาชัวร์ Cooling Strike อ่า Peter Steve ใช้ไม่ได้ ดูเชิงด้วย อ้าวจริงนะเขาหน้า อ้าว
Swiftly now.
เขากันไม่ได้
Avarosa, guide me!
เมื่อกี้จังหวะเสี่ยงมากเลย จริงๆ เสี่ยงมาก อันนี้ก็เสี่ยงทำไปเล่นไป ลิปโพส
Your move. I have no time for fools.
ผมมีวิธีอยู่ อันนี้นี่กับศัตรูไหม อ่า เขาจะฆ่าเราได้ก่อนเนาะ ถ้ามี single combat ผมก็แพ้ Yes เกือบแล้ว เกือบแล้ว เขาเล่นดีนะ เออ แผนเขาดีอยู่ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นไอ้ Jasmine ครับ แต่ว่าถึงเป็น Jasmine ผมก็ทำอย่างนั้นอยู่ดี ฟิโอล่ามีพลังโจมตีสามไง แล้วแบบ unit ผมเลือดสี่อยู่สองตัว แอช กับตัวของ เอ่อ ตัว Frostbite อ่ะ เออ ก็มีพลังชีวิตที่ต่ำกว่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Frostbite อวาเลซัน ไอ้แท็ปเปอร์ ก็มีพลังโจมตี มีพลังชีวิตแค่สามไง เออ ดีแล้วที่ Culling Strike มา จริงๆอ่ะ คาดหวังเป็นตัวของ Frostbite มากกว่า แต่ว่าอย่างนี้ก็ดีครับ เกือบไป เกือบไป